แต่ว่าต้มยำร้านนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะ รสชาติมันพอดีมากเลยทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็ม
โอ้แต่ถือว่าผ่านอร่อยมากและยิ่งไอ้เกี๊ยวนั่นนะหมูทั้งเล้าไม่ใช่เกี๊ยวมั้งน่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บมากกว่า
โอ้โห โอ้โห ไม่เคยเจอเกี๊ยวที่ให้หมูได้เต็มมันเต็มอ่ะ เอาละวันนี้อร่อยหลบในจะพาไอเด็กหิ้วปิ่นโตนี่มากินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย
อร่อยอร่อยที่สุดในโลกวะพี่
โอ้โหนี่อันนี้หลายปากแล้วเขาเขาแนะนำมา
อ๋อ confirm มาแล้วเรียบร้อย
อันนี้ยังยังไม่ได้ลองกันนะแต่มันบอกว่าต้องมาที่จะมาหลายทีแล้วเราอยู่กันที่ซอยปรีดีพนมยงค์สิบสาม
ซอยพิบูลเวช
ครับหมู่บ้านพิบูลเวชอยู่ในนี้
ใช่ไหมที่รู้จักกันอ่าอยู่ตรงนี้
ครับ
เมื่อกี้เราก็เลี้ยวเข้าไปจอดในนี้แหละ
ใช่แล้วครับ
อืม
เพราะตอนนี้ช่วงนี้นี่พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะวันหยุดก็เลยแบบรถจอดได้ปกตินี่น่าจะยังจอดไม่ได้นะเวลานี้
ร้านอะไรพี่
ก๋วยเตี๋ยว เฮียบิ๊กห้าหม้อ
โอ้ยผมเคยได้ยินผมเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม เออเขาไปเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่ที่อร่อย
แต่ผมได้ยินเฮียบิ๊กห้าหม้อมาหลายคนแล้วบอกว่าอร่อยจริง
อร่อยไหม
อ่าใช่แสดงว่าการันตีเยอะจริงๆพี่เพื่อนพี่มากินหลายคนเลยใช่ไหม
อ่า ครับ มันมาแล้วมันไอ้นี่มันนักนักกินไง
โอ้นักชิมเหมือนกัน
เออนักนักนักชิมพอที่ ตากล้องเลยจะโดนรถชนตายห่าเรารีบเข้าร้านกันดีกว่าปะ
อ่าโอเคอามาครับ
อยากรับประทานของอร่อย น้ำพริกเบรกแตก ครัวซอง มาการอง ป๊อปคอร์น ทอฟฟี่เค้ก add ไลน์ ไอ ดี บ้านสมเล็กได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศไทย
สติกเกอร์อาจารย์คงหมอผีที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ออกมาแล้วครับสองชุดชุดละสามสิบเท่านั้น <laughs> รีบอุดหนุนเดี๋ยวนี้เลย อย่างนั้นไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจะบอกให้
คนเยอะมาก มีโต๊ะไหมเอ่ย
นี่เมนูที่ผมกับพี่เล็กสั่งของผมมาสั่งบะหมี่เกี๊ยวยำแห้งเผ็ดมากของพี่เล็กเห็นเลยนะครับบะหมี่เกี๊ยวยำน้ำน้อยเผ็ดน้อยแกกินเผ็ดไม่ไหว พี่อ่ะเผ็ดน้อยลิ้นแมว
กูไม่ใช่ลิ้นแมวนี่ลิ้นธรรมดา อย่างมึงก็เรียกลิ้นตะเข้กินพริกทั้งครกยังไม่รู้สึกเลย
อาหารมาแล้วนี่ของผมดู
ต้มยำ
เผ็ดมาก
ต้มยำแห้ง
ใช่เผ็ดมากดูสีก็รู้เลยว่าพริกเนี่ยเต็มเต็ม
ดีสมน้ำหน้า
แจ๋วก่อนครับ
เผ็ดน้อยเราเราเราเชื่อเขานะว่าเขาเผ็ดน้อย เด็กข้างบ้านเนี่ยมึงเอาก่อนเลยลองก่อน
ไม่ต้องปรุงผมไม่ชอบปรุง
ลองไม่ปรุงอยู่แล้ว
รู้ก่อนเข้า
เดี๋ยวดูนะ เป่าทำไมเราโถ่มันไม่ร้อนแล้ว
ถามก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่า ฮะเผ็ดยังเหรอไม่เผ็ด
เริ่มแล้ว
บอกแล้วมันคนจะเก้โอ้โหกินตั้งนานเลยจะรู้ว่าเผ็ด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 มากเผ็ด
แต่ว่า อยู่ในระดับที่ผมทนได้สบาย
เลย
เผ็ดมากเนี่ยสำหรับคนที่กินเผ็ดเก่งๆไม่ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่
ลอง
ทนได้ คิดถูกแล้วที่สั่งแห้ง
นะทำไม เอออ่า
เดี๋ยว
นี่เลยเดี๋ยวจะลองน้ำดู
นี่ ดูหมูพี่
โอ้โหหมูเป็นหมูหมูเป็นหมู
ดูหมู ใช่หมูเป็นหมูอ่ะหมูมาทั้งเล้าอ่ะ
ลูกเบลเลอร์ ลูกเบลเลอร์ ลองอันนี้เกี๊ยวกรอบแก้มได้นะ อันนี้เดี๋ยวลองของผม ผมเป็นคนกินเผ็ดน้อยอยู่แล้วแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นต้มยำน้ำขลุกขลิก ดีมากได้กลิ่นมะนาวด้วยมีมะนาวด้วยไหมเนี่ยหรือเปล่าหมูเขาดูดี
เพราะว่ายำอะไร สั่งต้มยำอ่ะ
เปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่นี่หมดหอม
เผ็ดน้อยนี่เผ็ดสำหรับพี่ไหม
ก็ ก็เผ็ดแต่ว่าได้ได้อยู่ ต้มยำ บางร้านเนี่ยก็จะใส่ จะเปรี้ยวเยอะแต่อันเนี้ยสำหรับเรานี่เปรี้ยวพอดีด้วย เนี่ยเผ็ดนะเนี่ยโหขนาดนี้เป็นไงวะเนี่ยตายเลย โหด้วยเลย นี่เกี๊ยวทอดตอนแรกทายดีว่าคิดคิดว่าอะไรอ่ะ
กะหรี่ปั๊บอ่ะ
โอ้โห ใช่เลยนะ
ใช่ไหม
เหมือนกะหรี่ปั๊บแม่งใหญ่อะ
เหมือนกะหรี่ปั๊บจิ๋วอ่ะ
โอ้โหมันใหญ่ด้วยอะ
I believe I can fly.
เย็นไม่ผิดหวัง ขอบคุณตะแบน ตะแบนคนขับแท็กซี่เขาแนะนำผมมาบอกว่า มากิน ร้านบะหมี่ที่เรียกว่าบิ๊กห้าหม้อไม่ผิดหวังเขาขับแท็กซี่ผ่านนี้บ่อย ขอบคุณนะตะแบน ต้องไปจิ้ม เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
ไม่ต้องจิ้มใช่ไหม มันไม่ใช่เกี๊ยว มันคือกะหรี่ปั๊บไส้หมู
แม่งเหมือนกะหรี่ปั๊บโอ้โหใหญ่
เป็นกะหรี่ปั๊บไส้หมู
อืม กระเพาะ
อร่อยไหมพี่
อืม ได้ดี
ถ้าเคยติดตามคลิปเก่าๆจะรู้ว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นเซียนเครื่องใน ชอบเครื่องในมาก ถ้าพี่เล็กให้เครื่องในผ่านนะแสดงว่าอร่อยจริง
ฝีมือฝีมือ
กะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บไส้หมู หมูทั้งเล้า
เน้นเน้น ที่สุดของแจ้ ยอมเลยยอม ยอม
ดูบรรยากาศในร้าน เต็มทุกโต๊ะ นี่กี่โมง จะสองทุ่มแล้วจะสองทุ่มแล้วพี่คนยังเต็มร้าน
ไม่รู้ว่าร้านเขาเปิดกี่โมงแต่ว่า เราสองคนเนี่ยไม่รู้อร่อยไม่อร่อยแต่มีคนบอกว่าอร่อยเลยเข้ามา ไม่ผิดหวังแน่นอนอยากให้มา
ไม่หมดแล้ว
อร่อยไง
เยอะมั้ง
เดี๋ยวสิแม่พี่ ไม่ใช่มาถึงก็ใส่แล้วกลืนกลืนกลืนไม่ได้เคี้ยวแล้ว เคี้ยวประมาณสี่ห้าครั้งแล้วก็กลืนแล้ว
ว่าแล้วมันมันประเภท
เมื่อกี้ตอนเราเดินเข้ามา ไลน์แมนเต็มร้านเลย ใช่ มาต่อคิวกันเต็มร้านเลย แปลว่ามีคนสั่งผ่านแอปพลิเคชันพวก ไลน์ แมน พวก Grab พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วก็นอกจาก ไลน์ แมน นอกจาก Grab แล้วยังมีคิวอยู่เล็กๆที่รออยู่หน้าร้าน
มันอิ่มมันเบิ้ลไม่ได้ เมื่อกี้เฮ้ยยังไม่อิ่มเว้ยมันได้อีกหน่อยแล้วคนก็จะสั่งเบิ้ลมาเขาขายได้อีกหนึ่งถูกป่ะ
น้ำน้อย แต่ผมก็ชอบกินน้ำขลุกขลิกนะเพราะว่ามันได้รสของน้ำด้วย เป็นไงพี่อร่อยไหม เผ็ดใช่ไหมเผ็ดใช่ไหม หน้ายังแดงเหงื่อยังแตกอยู่เลย
ปากมันแผลบอร่อยเหลือเกิน
ของพี่เผ็ดน้อยแต่ว่าก็ยังเผ็ด
ไม่ผิดหวัง เผ็ด เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยแต่เราเนี่ยแม่งโดนพริกเมื่อไหร่เหงื่อเหงื่อพุ่งไม่ว่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
ของผมเผ็ดมาก
โอ้โห
เหงื่อไม่ออกสักหยด
เหรอ
อืมแต่ผมกินเผ็ดได้อะพี่คือคือสำหรับผมเผ็ดมากเนี่ยถ้าคนกินกินเผ็ดเก่งๆมันก็ไม่ถึงกับเผ็ดเพราะว่ามันมีรสหวานตัดมาแล้วมันเป็นต้มยำ
เออ ครับ อืม แต่ว่าต้มยำร้านนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะ รสชาติมันพอดีมากเลยทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มและบอกเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยนี่กำลังดีผมด้วยแหละ แล้วกลิ่นมันมะนาวแล้วถั่วเธอครับกลิ่นมันใหม่ชอบ
นี่ ปกติปกติแล้วพี่เล็กอะกินแล้วต้องปรุงอันนี้กินแล้วไม่ต้องปรุงใช่ไหม
รู้ว่าเวลาต้มยำเนี่ยเราก็กินฝีมือเขานะเออ
ไม่ต้องปรุงนะอ่าใช่ผมก็ไม่ต้องปรุงเหมือนกันเพราะว่าปกติผมกินอะไรไม่ต้องปรุงอยากรู้ว่ารสชาติจริงๆที่ร้านเขาปรุงมาเป็นยังไงโหแต่ถือว่าผ่านอร่อยมากและยิ่งไอ้เกี๊ยวนั่นนะหมูทั้งเล้าไม่ใช่เกี๊ยวมั้ง
โอ้โห โอ้โห
<laughs> น่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บมากกว่า
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเกี๊ยวที่ให้หมูได้ เต็มมันเต็มอ่ะมันไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว
แล้วราคาก็ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบเมื่อกี้เรากินธรรมดาไม่ได้พิเศษนะ
เมื่อกี้ธรรมดานี่นะเราได้เกี๊ยวคนละสองลูกถูกไหม
อิ่ม ใช่
เกี๊ยวสองลูกนะแล้วก็สั่งไอ้เกี๊ยวเกี๊ยวทอดมาอีกอีกจานหนึ่ง
อืม เกี๊ยวก็แค่ห้าสิบบาท
โอ้ถูก
บะหมี่ก็ห้าสิบบาท
ถูกมาก
คือคือห้าสิบบาทเนี่ยได้ของคุณภาพดีแล้วก็เยอะปริมาณเยอะนะหมูเยอะมากครับ
ไม่เสียเที่ยวครับมางวดนี้สุดยอด
งั้นเดี๋ยวเราเรียกเจ้าของร้านมาคุยไหมพี่ว่าร้านเปิดปิดกี่โมงเป็นยังไงบ้างขายมากี่ปีแล้ว
ดีแล้วอยากจะรู้เลยคำว่าห้าหม้อนี่มาจากอะไร
อ้าว โอเคครับอ่ะนี่คือคุณบิ๊กร้าน
สวัสดีครับ
เฮียบิ๊กห้าหม้อสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมถามก่อนเลยดีกว่าบิ๊กห้าหม้อเนี่ยเฮียบิ๊กห้าหม้อ ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับถึงมีชื่อนี้
อ๋อเกิดจากผมถือหม้อปรุงทีละห้าหม้อ แล้วก็ปรุงทีละห้าหม้อในมือเดียว <laughs> เออก็ก็เลย
อ๋อในมือเดียวปรุงทีละห้าหม้อ
ก็เลยเป็นเป็นห้าหม้อ
อันนี้เราคิดเองใช่ไหมครับ
อ๋อที่มา
ครับผม
อันนี้ไอ้ถือห้ามปรุงทีเดียวห้าหม้อเนี่ยทำมานานแล้วยัง
<laughs> ก็ทีแรกก็ทำไม่ได้แล้วหัดหัด
อ๋อเหรอเพราะว่าเพราะเพราะที่ทำฮะทีเดียวห้าหม้อเพราะว่าลูกค้าเยอะถ้าเราทำทีละหม้อมันไม่มัน
หัดหัดก็ทำได้ มันไม่ทันมันไม่ทัน
ไม่ทันเขาใช่ไหม สุดยอด
เออร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบเกือบสามปีครับผมเกือบสามปีครับ
ที่นี่เลยเหรอหรือที่อื่นก่อน
ที่นี่เลยครับที่ที่นี่ครับที่นี่
ที่นี่เลยใช่ไหมเริ่มที่นี่เหรอแล้วก่อนจากที่นี่อ่ะ
ที่นี่เลยครับ ครับ ไม่มีครับผม
ไม่มีเอ้า
คือหมายนั่นหมายความว่าที่นี่เปิดที่แรกภายในระยะเวลาไม่ถึงประมาณสามปีถือว่าดังเร็วนะเอาจริงๆอ่ะเพราะว่าผมได้ยินชื่อนี้มาค่อนข้างบ่อยถือว่ามีฝีมือจริงไม่งั้นร้านไม่ดังเร็วขนาดนี้นะ
<laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบครับพี่
สี่สิบแล้วตอนสามสิบเจ็ดเนี่ยยังไม่ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราทำอะไรอ่ะ
ทำงานที่บ้านครับ
อ๋อทำงานที่บ้าน แล้วนึกยังไงถึงมาทำก๋วยเตี๋ยว
ชอบทานก๋วยเตี๋ยวครับพี่
ชอบทำก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
เป็นก๋วยเตี๋ยว lover นี่เองคือฉะนั้นแล้วจะรู้ว่าเราควรจะต้องปรุงออกมารสชาติแบบไหนคนถึงชอบ
แต่ว่าเราเป็นคนกินเผ็ดมากเราก็เลยทำแบบ
อ๋อ
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากไว้ให้
ให้ลูกค้าเลือกได้
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้เขียนออกมาจะเป็นเผ็ดกลางหมดครับ
ดีมากเลย ทิป
อ๋อคือคืออย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้เขียนไม่เลือกระดับความเผ็ดนะเขาจะทำเผ็ดกลางมาให้
ขนาดผมกินเมื่อกี้สั่งไปเผ็ดน้อยก็ก็ยังเผ็ดนะเผ็ดเพราะผมเป็นคนกินกินเผ็ดได้
เผ็ด
คือเซนซิทีฟมากกับเรื่องเผ็ด
อ๋อครับ
พอเผ็ดนิดเดียวเหงื่อแตกแล้ว
ลิ้น ลิ้นแมว
อันนี้ผมใส่ไปเพียบเลยเมื่อกี้
อ่าเนี่ยลิ้นจระเข้
ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยกินเผ็ดไม่รู้เรื่องเลยที่แปลกใจแล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนคือ เกี๊ยวลูกใหญ่มากตอนแรกเข้ามานึกว่ากะหรี่ปั๊บ ลูกเกือบเท่ากะหรี่ปั๊บนะโอ้ใหญ่มากเลย
ฮะ ใหญ่
ผมเห็นเลยพี่เล็กเดินเข้าร้านมาชี้นี่ก่อนเลยพี่เล็กนึกว่ากะหรี่ปั๊บจริง
เออ
เป็นเกี๊ยวทอด
สุดยอด
ๆผมผมก็นึกว่ากะหรี่ปั๊บจิ๋ว แต่เอ๊ะกะหรี่ปั๊บจะมาอยู่อะไรร้านก๋วยเตี๋ยววะ
นี่ตอนนี้มันจะสองทุ่มแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่กำลังเก็บร้าน
เปิดเปิดปิดกี่โมง
ใกล้แล้วครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามครับแล้วก็เบรก
อ่า แล้วเบรก
เบรกเบรกแล้วก็เปิดเย็นหกโมงถึงสองทุ่ม
หกโมงถึงสองทุ่มเท่านั้นเอง
คือ last order ประมาณสองทุ่มนั่นแหละมีวันเปิดปิดไหมครับ
เออปิดทุกวันจันทร์ครับ
ปิดทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์รับทราบข้อมูลนะครับถ้ามาตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังสุ่มสี่สุ่มห้ามาแต่ว่าได้เรื่องเลยวันนี้ขอบคุณเฮียบิ๊กห้าหม้อมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับถ้าชอบรายการนี้ชอบร้านผมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
subscribe ด้วยนะครับผม